สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเวลายามตุ่มของเราครับ ตุ่มปลาไหลคือตุ่มงูปลาก็มาลุ้นกันครับผม หลังแรกครับ โอ้ยหนักยังมา ไม่ ใหญ่ยักษ์เนาะ ปืด งูก็ปลาไหลวะ ปลาไหลปลาไหลพี่น้อง ปืดเออ
สองตัวเลย ไม่เห็นใหญ่กับอีหลี
ไม่พี่น้องเป็นไหน ไหนพี่น้อง ใหญ่ยักษ์ครับผม สองตัวโลเหรอพี่น้อง สองตัวก็สามตัวเลย
สอง มีบักซ้ำกันเลย
เอา จับไปถือไปนะ โอ้พี่น้องมันแดะ วันหลังนี่ถึงงูเลยครับนี่นั่น มันแรงๆอยู่นั่น วันมีแต่งูครับไม่ได้ลงเลยเหมือนกัน หลังต่อไปครับผม ใส่หาหลังครับ หลังที่สองครับผม โอ้มันครับแค่พี่น้อง เนี่ยเขียดโม่แล้วครับนี่ วันถึงแต่งูเขียดโม่ผมอะ เบื้องหลังนี้ครับ โอ้ย เนี่ยจับตัวสับบ่ได้มาหรอกพี่น้องตกน้ำซะบุ หลังนี้หลังนี้บ่มีครับผม หลังนี้บ่ถือครับ น้องกับน้องทางเขาบ้านนี่แหละครับนี่อยู่รอบๆบ้านนี่แหละผม หลังที่สามครับ หลังที่สามครับผม โทรศัพท์สั่นเด้อพี่น้องเด้อ ดงงูเหลี่ยม หลังที่สามเรา โอ้ย เงียบกิ๊บเลยพี่น้อง บ่ถือครับ โอ้ย มันแต่หลังแรกแล้วเนาะ ครับงางาที่ไหนเบิ้งแล้วครับผม อันที่สี่ครับ หกโมงเนาะพี่น้องหกโมงสี่สิบครับผม อู้น ตะเวนกำลังขึ้นครับแดกปุยลุยผลพี่น้อง อันที่สี่ครับ เป็นไหนหลังที่สี่ห้อง งูก็บ่ถืออะไรก็บ่ถือ จะหมันหลังเดียวเหรอเนาะผมว่า เอาละครับ จะย้ายมองครับผม ไปหลังที่หาครับ ที่หาครับผม บ้านกับงูปลาแหละครับหลังนี่ ปลาถูกเลยพี่น้อง มันก็ล่มว่ะ มันปีนกินวะ ตรงนี้แล้วมันง้อยปีน มาถือแล้วครับผม นั่นแหละ สองตัวโลครับ โอ้ย ขักหกเนี่ย เดี๋ยวไปเทเบิ้งที่บ้านนะครับนะ พี่น้อง สั่งเบิ้งนะครับผม พี่น้องสองตัว ความตุ่มครับผมเดี๋ยวค่อยมาสั่งตุ่มไหมนะ
หักตุ่มบอกเด้
เทเลยครับเอาเท บุบ อืม เออพี่น้อง ปั่นงูเหลี่ยมครับผม อ่า ตุ่มสองขีดครับผม แสดงว่าปลาไหลนี่
ก็คิด
แปดขีด พี่น้อง มาตรฐานครับ งาก็ตามที่ลงให้เบิ้งแล้วครับผม สำนีก็บอกแล้วครับหูจงโปงเนี่ย พี่น้องไอ้ ยังอยากครับผม เบิ้งหูว่ะพี่น้อง ใครเคยเห็นหูปลาไหลบ่ครับผม
นี่มันคือบาท
มันบาดมันหมุนแท่งอันนี้แท่งมัน
ยังไง
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมช่องอีสานเขียวครับ แล้วคลิปนี้ก็พอจะมีแล้วครับผม เมียเขียดโม่เด้อพี่น้องเด้อใส่มือแรกก็อย่าถือแตะงูแหละครับ มือสองยังถือครับปลาไหลอ่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ